ในเหตุการณ์ที่เกิดสถานการณ์การระบาดของโควิด ในส่วนของตัวเองเนี่ยได้รับผิดชอบผู้อำนวยการได้มอบหมายนะคะ ให้เป็นผู้ที่บัญชาการในเรื่องของการจัดตั้งคลินิกโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเฉียบพลันหรือเรียกว่า ARI คลินิกนะคะ ซึ่งคลินิกนี้จัดตั้งขึ้นภายใต้ความรู้สึกว่าเบื้องต้นเนี่ยเราไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาตัวนี้เลยว่ามันมีการติดเชื้ออย่างไรแพร่ระบาดถึงคนที่ทำงานอย่างไรบ้าง และคลินิกนี้ถ้าเราตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะจัดการเรื่องการดูแลเชื้อโรคการไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อกระจายเชื้อไปยังบุคลากร แล้วก็ผู้มารับบริการอย่างไง ซึ่งมันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะยาก เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรากำลังทำงานที่ท้าทาย แล้วก็มีความเสี่ยงตลอดเวลา ซึ่งเราทำงานเนี่ยภายใต้สภาวะการของความไม่รู้จักโรคของมันอย่างแท้จริงเนาะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเมื่อประเทศมันเกิดการระบาดเกิดขึ้น อย่างเคสของสนามมวย หรือเคสของผับ ที่มีการระบาดเนี่ยทุกจุดเนี่ยจะมาที่เราหมดเลย ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องสร้างขวัญกำลังใจ สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกน้องให้กับเจ้าหน้าที่ของเราว่า ทุกคนต้องเสียสละนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าข่าวเนี่ยมันจะออกมามากเลยว่ามีคนติดเชื้อ มีคนป่วย มีคนตายนะทั้งในประเทศไทยทั้งทั่วโลกเนี่ยแล้วเราเปิดคลินิกซึ่งทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกกลัวกับโรคนี้มากเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นชุดการป้องกันต่างๆ อุปกรณ์เพียงพอไหมมันเหมือนกับเราอะเหมือนอยู่ในสนามรบเนาะความรู้สึกตอนนั้นนะคะ เหมือนเราอะเป็นแนวหน้า เพราะว่ามันจะมีแนวหลังก็คือในกลุ่มของคนที่จะทำ Data ข้อมูล ว่าวันนี้มีเคสเข้ามาเท่าไหร่นะคะ มีการระบาด มีการออกไปสอบสวนโรคที่ไหนอย่างไรบ้าง ซึ่งของเราเนี่ยชุด PPE ที่ทุกคนเห็นว่าเหมือนชุดอวกาศเนี่ยตอนช่วงที่เราเปิดตึกกันใหม่ๆเนี่ยเราไม่มีห้องไม่มีอะไรเลยที่จะ safety เจ้าหน้าที่นะคะ มันร้อนมากอะ่ะ แล้วก็ เหมือนกับพอใส่เข้าไปเนี่ยเหงื่อนี่แบบเหมือนอาบน้ำอะค่ะ ความรู้สึกตอนนั้นนะคะ คือยืนทำตั้งแต่เช้าจดเย็น เนาะเคสมานี่เป็นจาก10เป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยนึกไม่ถึงว่ามันจะมีการระบาดที่รวดเร็วและรุนแรงขนาดนั้นนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากการที่เราช่วยเป็นด่านหน้าในการคัดกรอง การสร้างความมั่นใจว่าคนที่มาตรวจที่เนี่ย มีใครติดเชื้อไม่ติดเชื้อไหมถ้าติดเชื้อแล้วไปไหนต่อนะคะก็จะมีในระบบที่เราจะต้องไปเชื่อมกับระบบหลังบ้านซึ่งในส่วนนี้ตัวเองก็ต้องตามเข้าไปดูอีกเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนบุคลากรคนหนึ่งเนี่ยทำเกือบทุกอย่าง นะคะทำด่านหน้าแล้วก็ต้องไปด่านหลังจัดเวร24 ชั่วโมงกินนอนอยู่กันในที่ทำงานซึ่งมันเป็นวิถีชีวิตที่เราแบบไม่เคยเจอไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมานะคะแล้วก็มันก็มีความกดดันค่อนข้างเยอะในการที่เราจะตอบคำถามของประชาชนตอบคำถามของโรงพยาบาลต่างๆในเรื่องของเคสนี้จะตัดสินใจยังไงเป็นคนเสี่ยงมาจากประเทศไหนยังไงการออกโค้ดออกรหัสที่มันจะฟรีไม่ฟรีอันนี้มันก็มีผลต่อค่ารักษาพยาบาลที่ตามที่กระทรวงกำหนด นะคะซึ่งเราต้องดูตลอดว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันไปถึงไหนระบาดประเทศไหนแล้วบ้างยังไงบ้างนะคะอันนี้แล้วมันก็จะมีเรื่องที่เราเจอเรื่องสะเทือนใจเรื่องดราม่าอะไรค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยนะความกดดันที่เกิดขึ้นมันคือการช่วยเหลือทุกชีวิตซึ่งเราก็คิดว่า เราผ่านเหตุการณ์ความรุนแรงของการระบาดรอบแรกๆมาได้เนี่ย จากนั้นมาคิดว่ามันทุกอย่างมันจะสงบปรากฏว่ามันก็ไม่สงบมันก็ต้องออก move ออกพื้นที่เพื่อที่จะพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาบอกว่าเราประเทศเราคัดกรองน้อยเพราะฉะนั้นคนป่วยที่เจอมันน้อยเนื่องจากว่าเราคัดกรองแค่นี้เองเราก็ต้องออกชุมชนเพื่อที่จะพิสูจน์ให้ได้ว่าในปริมาณที่เราออกไปขนาดนี้เป็นพันๆเคสเนี่ยชุมชนคลองเตยนะคะคือในจุดหมู่บ้านจัดสรรคุกอะไรต่ออะไรเราไปมาหมดเลยนะคะเพื่อที่จะเก็บ แรงงานต่างด้าวสถานกักกันนะคะนี่คือประสบการณ์ที่ในส่วนของการที่เราทำงานด้านนี้ กับต่อสู้กับไวรัสโคโรนาเนี่ย เราประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะมากแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่หยุดนะคะซึ่งสถาบันป้องกันควบคุมโรคเนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่งที่สังคมยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาจากการที่เราเฝ้าระวังเรื่องของเชื้อไวรัสโคโรนาเราพยายามตรวจคัดกรองค้นหาให้รวดเร็วแล้วก็เอาเข้ามาดูแลส่งต่อกักกัน State Quarantine ก็เป็นทีมเราที่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมดูแลสนามบินดอนเมืองอันนี้ก็ดูแลนะคะตั้งแต่ว่าเครื่องบินลงการ manage ทุกอย่างไปร่วมกับทหารตำรวจคือองค์กรหลายๆหน่วยงานซึ่งเบื้องหลังของการทำงานเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้เข้ามาคลุกคลีเนี่ยจะไม่รู้เลยว่า มันคือความยากลำบากหลายๆประการมากที่กว่าเราจะบอกว่าไม่มีการติดเชื้อในประเทศของเราแต่ณปัจจุบันนี้เจ้าหน้าที่ของเราก็ไม่ได้หยุดนะในการที่จะค้นหาการที่จะคัดกรองนะคะระยองก็เป็นเคสล่าสุดที่พวกเราก็เพิ่งไป เมื่อเกิดเหตุระบาดที่ตรงไหนเนี่ยก็ต้องขอบคุณที่แบบนึกถึงสปคม.ว่าเป็นหน่วยงานแรกนะที่จะเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ประทับใจนะฮะ